เราจะรอดจากบาปแชร์ได้อย่างไร คลิปนี้จะเปลี่ยนมุมมองการแชร์ของคุณตลอดไป บางครั้งเราแชร์โพสต์เพราะเราคิดว่าแค่เตือนคน หรือแค่กดแชร์ตามกระแส แต่รู้ไหมการแชร์ข้อมูลที่ผิด หรือแชร์สิ่งที่บาป อาจทำให้เราติดบาปต่อเนื่องโดยที่ไม่รู้ตัวเลย ท่านรอซูลุลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ผู้ใดเรียกร้องไปสู่ทางนำเขาจะได้รับผลบุญเท่ากับผู้ที่ปฏิบัติตามเขา โดยที่ผลบุญของพวกเขาจะไม่ลดลงเลย และผู้ใดเรียกร้องไปทางหลงผิดเขาจะได้รับบาปเท่ากับคนที่ทำตามเขา โดยที่บาปของพวกเขาจะไม่ลดลงเลย รายงานโดยมุสลิม คิดดูสิคะ ถ้าเราแชร์โพสต์ที่บิดเบือนศาสนา หรือโพสต์ที่ชักนำผู้คนไปสู่สิ่งฮารอม แม้เราจะไม่ได้เป็นคนทำ แต่เราคือคนที่เปิดประตูบาปให้คนอื่น อัลลอฮ์ตรัสไว้ในอัลกุรอานว่า และอย่าได้ช่วยกันในสิ่งที่เป็นบาปและการล่วงละเมิด แล้วเราจะรอดจากบาปแชร์ได้อย่างไร 1. ตรวจสอบก่อนแชร์ ใช้เวลาสักนิด เช็คแหล่งที่มาก่อนว่าถูกต้องหรือไม่ 2. ไม่แชร์สิ่งที่ไม่รู้จริง โดยเฉพาะเรื่องศาสนา 3. เจตนาเพื่อเตือนใจไม่ใช่เพื่อดราม่า 4. แชร์แต่สิ่งดีๆ เพราะโพสต์ดีๆ มีบารอกัตได้นะคะ และจำเอาไว้ว่าสิ่งที่เราโพสต์อาจหายไปจากหน้าจอ แต่มันไม่เคยหายไปจากบัญชีของเรากับอัลลอฮ์ อย่าลืมนะคะว่าทุกการแชร์คือการเลือกฝั่งจะเป็นสะพานไปสู่สวรรค์ หรือทางลัดสู่บาปคุณเลือกได้ค่ะ หากคุณได้เคยเผลอแชร์อะไรที่ผิดๆ อย่าเพิ่งท้อค่ะ กลับตัววันนี้ยังทัน ลบโพสต์ล้างใจ และเริ่มต้นใหม่ด้วยการแชร์ความดีแทนค่ะ อินชาอัลลอฮ์